มาคำคูณขวัญเขา
พี่น้องเมื่อนี้ ในศตวรรษแห่งปีพี่น้องหลังจากที่บ่ได้ไปลอยกระทง ว่ามันเป็น10กว่าปีเนาะแม่ มาดามได้บ่ได้ลอยกระทงเป็น10กว่าปีจ้ะพี่น้อง ปีนี้ละปีแรกเนี่ยแม่ก็เล่ากำลังถือกระทงเนี่ยสิพากันไปลอยกระทงจ้ะ แล้วก็อยู่งานอยู่วัดนั้นมีงาน รำวงนำจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิ ถ่ายวิดีโอสู่พี่น้องเบิ่งเลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาดามขอ เดินทางไปวัดก่อนจ้ะพี่น้องไปเอาจ้ะพี่น้องตอนนี้มาดามกำลังย่างลงไปท่าน้ำนะจ้ะพี่น้องเพื่อสิไปลอยกระทงจ้ะ
ขนาดเลยงามงามมองลงไป ย่างตามหลังอีแม่จ้ะพี่น้อง แม่เราไปไง
เฮ้ย เรียกคักแท้เว้ย
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปไปไง นี่แหละจ้ะพี่น้องบรรยากาศ คน
โอ้ยน้องแม่ลูกขนาดเป็น
ย่างจะเสียได้จะตกได้นั่งได้เลิกไหน
นี่จ้ะพี่น้องอันเป็นกระทงที่ เขาเจ้ามาลอยแล้ว แม่ มันยกเยกยกเยกวันนี้
ขอขมาพระแม่คงคาแล้วก็ขอพร ให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตก่อนจ้ะพี่น้อง
ถ่ายลงมาพี่ถ่ายลงมาตอนที่เฮาอันนี้ เด้อกว้างตกลงไปเด้อ
ปล่อยเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องปล่อยกระทงเสร็จแล้วเรียบร้อย พุ่นแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่ง
เอานั่งลงนั่งลงเย่ เดี๋ยวเดี๋ยวอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนไอเดียอธิษฐานสิ สาธุสาธุสาธุ อธิษฐานบ่ทันจบ เอาเทียนกับจุดบาท อธิษฐานแล้วแล้วเริ่มจุดเทียนพี่น้อง ยังวะโอ้ยโอ้ยมันคือในเพลงอันสองสองนะใจอยู่ทางเวทีผมว่า สาธุ เด้อความเจ็บไข้ได้ป่วยให้เอาไปในกระทงเลยเด้อ เอาไปมันมืด เอาแต่ความ รวยความ เอาแต่ความรวยเลยเนาะเงินทองอย่างไรมามันมืดบ่ดีแนวไหนบ่ดีสิ่งใดบ่ดีเอาไปในกระทงมันเลย
วันนี้พระจันทร์เต็มดวงบ่มื้อนี้ แม่พระจันทร์เต็มดวงบ่มื้อนี้ เออ ตอนนี้ก็ได้ย่างเข้าหน้างานแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะพาชมเบิ่งกระทงที่เพิ่นขายนะจ๊ะพี่น้องเอาเงินเข้าวัดนะจ๊ะบำรุงบูรณะวัดนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็สิพาพี่น้อง ไปเบิ่ง รำวงนะจ๊ะพี่น้องเห็นบ่ในเวทีนี่จ้ะพี่น้องเนี่ย เขาเจ้ากำลังเต้นกันเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแถวบ้านมาดามนี่สิมีแต่รำวงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสิบ่มีดอกพวกหมอลำซิ่งหรืออิหยังคณะใหญ่ๆจะสิมีแต่แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะไปบัดนี้มาดามสิพาเข้าไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะ มาดามขอปิดเสียงเพลงเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวมันสิติดลิขสิทธิ์เนาะจ้ะพี่น้อง